กูนึกว่าล้อยางแตกนี่มึงเบรกยังไม่เนี่ยแล้วเบรกไม่อยู่ด้วยเบรกกูแตกแล้วหรือไงให้ตายเถอะเลยร้านมาไกลแล้วเนี่ยเป็นกิโลแล้วมั้งโอ้ย สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Trader Life Simulator นะครับกับ part ที่สองและกับชีวิตของคนค้าขายในป่าเขานะครับรู้สึกว่าผ้าอ้อมเราขายไปได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แฟบซักผ้าก็ออกไป ไม่เยอะเท่าไหร่เว้ยแล้วก็ผงซักฟอกก็หายไปเพียบเหมือนกัน กูโดนปล้นหรือเปล่าเนี่ยแต่มันหายเยอะเฮ้ยแกแกส่องมันดีๆหรือเปล่าเนี่ยเออทำไมมันหายเยอะผิดปกติกูโดนขโมยหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนึง เอาเงินหน่อยสิ ได้มาเจ็ดสิบห้าเหรียญเอ๊ะ ทำไมมันได้น้อยแปลกๆแต่ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่าโดนยักยอกวะเนี่ยแก แกแอบแอบเอาเงินในแคชเชียร์ฉันไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันได้น้อยแปลกๆเนี่ยของหายไปโคตรเยอะเลย อันนี้ก็โอเคขายออกแล้วบ้างด้วย ผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อไอ้นั่นบ้างเลยครับ ซื้อก็อุ๊ย จ่ายค่าจ้างห้าสิบเหรียญ <laughs> อ๋อนี่ไงมันจะหักไปจากแบงก์เองเลย ห้าสิบเหรียญค่าจ้างค่าจ้างก็ถูกอยู่นะเออมันก็ไม่แพงมากครับตอนแรกเนี่ยผมว่านะผมอยากจะค้าขายผักดูบ้างแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้รถสังกะบวยเนี่ยมันขับไปไม่ไหวเลยฮะผมว่าเราต้องมีเป้าหมายครับในการ <laughs> ในการเก็บเงินเพื่อซื้อครับใช่เพราะว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยมีเป้าหมายนะผมพูดเลยว่าเราเนี่ยจะพยายามในสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นนะเช่นเราอยากจะตีโม่เงี้ยเราก็พยายามเฟ้นหานะเอ้ยผมพูดผิดนะผมหมายถึงว่าซื้อโม่นะของทำกับครัวอะไรเงี้ยเออ <laughs> ตอนนี้นะเออผมว่าอยากจะซื้อรถใหม่ก่อนเลยกูไม่ไหวจะทนขับไอ้รถเวนี่แล้วผมขับตกเขาแล้วก็โหลด save ใหม่มารอบนึงแล้วด้วยนะพูดเลยต่อจะขับมาที่ร้านเนี่ยเพราะงั้นซื้อรถใหม่มันเลยละกันเราต้องขับโอ้โหเวียน ที่ร้านค้าไปรอบหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอันนี้คือ car shop ใช่ป่ะ ร้านขายรถเนี่ยครับไปเราไปดูรถกันหน่อยมีรถอะไรแจ่มๆให้เราซื้อหรือเปล่าโอ้ยรถนี้ไม่ไหวอะเบรกก็ไม่กินด้วย <laughs> รถนี้มันจะฆ่าฉันลองดูเบรกเดี๋ยวเนี่ยคือผมเบรกนะดูดิ เมื่อไหร่มึงจะหยุดให้กู ต้องกด S ด้วยแล้วเบรกมันจะมีอะไรคือปุ่ม S มันคือปุ่มถอยหลังฮะเราต้องกด S แล้วก็เบรกเบรกมึงไม่ต้องมีก็ได้ทั้งนั้นนะมึงตัดสายเบรกทิ้งไปเลยนะ <laughs> เว้ยเอ้ยไร้ประโยชน์ที่สุดเอาเป็นว่าไปเดี๋ยวไปร้านขายรถก่อนก็ลองดูว่ามีรถอะไรที่มันดีกว่านี้นะเราอยากจะเปลี่ยนรถขับเร็ว แล้วเดี๋ยวพอเรามีเป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ต้องเออทำร้านเอาให้มันดีๆก่อนด้วยนะเพราะตอนนี้นี่ร้านก็ยังก็ยังเอ่อยังยังเละๆอยู่เลยยังจัดการอะไรยังไม่ค่อยได้เยอะเลยนะแถมเราต้องจ่ายต่อวันเนี่ยมันต้องจ่ายให้กับพนักงานเนี่ยห้าสิบเหรียญนะเพราะว่าแบงก์มันจะหักไปเลย แบงก์หักไปเลยเพราะงั้นเราต้องมีอย่างอย่างต่ำๆเนี่ยคือห้าสิบเหรียญอยู่ในแบงก์ด้วยเดี๋ยวต้องไปฝากธนาคารด้วยเนี่ยแต่การฝากเขามาดูอย่าคว่ำตรงนี้นะนี่ไงร้านขายรถวาบ มาแล้วจ้ามีรถอะไรเจ๋งๆหรือเปล่า ว้าวเดี๋ยวนะ อะไรอะซุปเปอร์คาร์อย่างนั้นเหรอโห เริ่มจะเริ่มจะน่าซื้อเอ๊ะมีรถแมงกะไซด้วยเงี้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 ย เป็ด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  เป็ดเป็ดเป็ดนี่ไงมีมอเตอร์ไซค์ด้วยราคาเท่าไหร่อ่ะ น่าสนใจไว้เฮ้ยเดี๋ยวนะ F Drive มันบอกว่าโอ้ไม่มีตังค์ซื้อนะโทษที ก็นึกว่าให้ขับได้เลยแบบเอาไปลอง test อะไรเงี้ยใช่พอ test เสร็จก็ขับกลับบ้านแม่งเลยมีซุปเปอร์คาร์ขายด้วย พี่พี่ เอ้าแกคิดจะขับรถกลับบ้านกันเหรอเกรงใจกล้ามกูด้วยผมพูดเล่นนะพี่ผมแค่จะมาดูก่อนว่ามีรถอะไรบ้างขอดูหน่อยนะปิกอัพเอ่อ sport car นี่ไง ราคานะครับสี่หมื่นห้าเก็บพันหนึ่งให้ได้ก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยนะ <laughs> เก็บพันหนึ่งก่อนสี่หมื่นห้าเลยเหรอเฮ้ยโคตรแพงรถมอเตอร์ไซค์ห้าร้อยจะเป็นราคามันต่างกันเป็นโยชน์งี้วะเนี่ย รถปิกอัพขนของเนี่ยก็สี่พันห้า รถกระบะพันห้าร้อยตอนนี้รถอะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่รถที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยรถเดิมเราอะ อยากจะเปลี่ยนมากเลยผมว่าถ้าเกิดจะให้ดีนะ ต้องรถกระบะก่อนแวบแล้วค่อยมาซุปเปอร์คาร์รัดคันแม่ง <laughs> เราจะเก็บตังค์ซื้อรถกระบะก่อนนะแล้วก็รัดมาไอ้นี่เลยซุปเปอร์คาร์ทีเดียวผมไม่อยากจะขับไอ้รถสกาบวยนี่ผมมากเอาละเป้าหมายเราตอนแรกก็คือรถกระบะนะเก็บไปได้พันห้าแต่ว่าก็ต้องให้มีเงินเหลือด้วยเอาไว้ใช้ในการปรับปรุงร้านแป๊บหนึ่งมีตู้ เอ ที เอ็ม แหมประมาณว่าถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเงินพร้อมเนี่ยตู้ก็อยู่ข้างหลังคุณลูกค้านะครับเชิญกดเอามาซื้อได้เลยเตรียมพร้อมดีดิวะแต่ว่าตอนนี้ก็มีไม่ถึงห้าร้อยด้วยซ้ำขอฝากตังค์ <laughs> เอาฝากร้อยหนึ่งก่อนเอาไว้เอ่อให้กับจ่ายลูกจ้างเออว่าแต่นะ เราฝากเงินจากตู้ เข้าไปในธนาคารไม่ได้นี่หว่าใช่เปล่า มันฝากไม่ได้นะมันต้องไปฝากที่ธนาคารไปถ้างั้นเป้าหมายเราตอนนี้คือซื้อรถกระบะเปลี่ยนก่อนเลยนะครับไอ้รถนี้ขับไม่ไหวแล้วเบรกก็ไม่กินด้วย ว้าย ยา อ่าสักวันกูจะตายกับไอ้รถเวรนี่แหละเบรกไม่อยู่เลยอะไอ้รถเนี่ยทางโค้งทีนี่ไม่ต้องขับช้าๆเอาแบบเต่าคลานแหละมาแล้ว โอ้เบรกไม่อยู่เออตอนนี้เราเริ่มหิวอาหารด้วยนะบวกกับอยากเข้าห้องน้ำวิ่งก็ไม่ได้ด้วยผมไม่รู้ว่ามันเพราะปวดฉี่หรือเปล่านะแต่ว่าวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้งั้นซื้อของไปก่อนแล้วกัน High price อันนี้คือ เห็นเขาบอกว่าเราควรจะซื้อของแบบ good price นะครับคือราคาถูกแล้วก็ขายได้ดีด้วยคือถ้าเป็น high เนี่ยมันจะราคาแพงไงตอนแรกผมนึกว่าไอ้ high เนี่ยก็คือเราขายได้แพงนะครับมันไม่ใช่ก็คือเราซื้อแพง เหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะคือผมเข้าใจไปอีกแบบนึงอะนะ เอาเป็นว่าก็ได้ก็ได้ซื้อ ซื้อแบบ good price หนุ่มซองหน่อยแล้วกันหนุ่มซอง เออ อยากกินเองด้วยรถแม่งก็จอดสักไกลเชียวเออแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะนี่ไง แต่ <laughs> ผมเปิดท้ายรถไปแล้ว นะครับพอดีไม่ยังไม่ทันได้มองว่ามันมีให้กด O คือปุ่ม O เปิดปุ่ม R reset รถ ใครตั้งระบบปุ่มเอาไว้เนี่ยฮะแกต้องการอะไรตั้งระบบซะยุ่งยากเลยปุ่ม O เนี่ยไปเปิดท้ายรถมึงไม่เอาปุ่ม E ทีเดียวไปเลยล่ะจะแยกปุ่มกันทำกรวกอะไร <laughs> ยุ่งยากเออแต่ว่าก็นะเราไม่ได้มอง E เนี่ยโทษทีแล้วก็เราจะซื้อไปนี่ครับอย่างละชุดไปเลยเออเพราะว่ามันชุดเนี่ยกล่องเนี่ยมันได้ตั้งสิบอันแน่เพราะงั้นเราจะซื้อไปอย่างละสิบเลยราคาก็ไม่แพงมากด้วยนี่ไงยังเหลือตังค์อีกสี่ร้อยสามสิบเก้าใช่เราจะขายแบบเบิ่มๆทีเดียวอาหารหมาด้วยอืมแล้วก็ตั้งบนหลังคาสุดท้ายเราก็มาจบบนหลังคารถอยู่ดีอ่ะเอ๊บอกไว้เลย แม่งเอ้ยใส่ได้สองกล่อง <laughs> เออแต่ก็อย่างนั้นเราก็มีพื้นที่เพิ่มเติมอะแล้วก็ซื้อเอ่อวานิลาบิสกิตอันนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะที่ร้านแล้วเนี่ยขายออกดีเหมือนกันนี่คนก็อยากกินวานิลากันเหรอไม่กินช็อกโกแลตกันบ้างโอเคตั้งเหลือห้าสิบเก้าเหรียญพอละแล้วก็ตะกี้เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเห็นเลยแวบๆมันบอกว่าเออให้ไปเช็คแล็ปท็อปเพื่อจ่ายค่าไฟ เออเร็วเร็วเหลืออยู่ห้าสิบหกเหรียญ จ่ายค่าไฟ สวยละมึงมาบอกเอาตอนกูจ่ายตังค์หมดแล้วเนี่ยนะ เริ่มรู้สึกตัวเองเจริญเจริญแปลกๆแล้ว เออเราต้องรีบขายของบนหลังคารถแล้วเนี่ยเอาให้ได้อย่างน้อยก็สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน <laughs> No chocolate ice cream ไอ้นี่ผมรู้สึกว่าคนถามหาเยอะจริงเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอซื้อตู้เย็นมาก่อนเดี๋ยวแกจะได้แดกกันเอาให้ลิ้นแข็งไปเลย No toilet cleaner เอ๊ะ No toilet cleaner อย่าบอกนะมันบอกว่าห้องน้ำยังไม่ได้ทำความสะอาด ที่เนี่ย เอ๊ะ อย่าบอกว่าที่นี่ก็มีห้องน้ำนะใช่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเดินหาก่อนห้องน้ำกูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเจ้าของร้านแบบเฮ้ยร้านกูมีห้องน้ำด้วยเหรอแป๊บนึง save ก่อนแล้วก็ ห้องน้ำมีเหรอ อยู่ไหน เจ้าของร้านกูยังไม่รู้เองเลย <laughs> ว่าร้านมีห้องน้ำเนี่ย ไหนอะ อี What the What the fucking shit ในห้องน้ำอะ use laptop ยังไงมันบอกให้เช็คบิลนะครับเช็คบิลในแล็ปท็อปจ่ายค่าไฟ ค่าไฟมาเลยเหรอไหนว่านี่ไงมันบอกว่าให้จ่ายบิลนะครับราคาร้อยห้าสิบ <laughs> ไม่มี แล้วมันก็ไอ้นี่ด้วยมันมีการนี่ไงสามารถจ้างคนเฝ้าหน้าแคชเชียร์เนี่ยเพิ่มได้นะครับราคา สองพันห้าร้อย โอ้แล้วก็สามารถทำชั้นสองได้ด้วย จ่าย ห้าพัน เออไม่อะหาห้องน้ำก่อนเนี่ยตอนนี้ห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีห้องน้ำอะห้องน้ำไม่มีไฟดับด้วยไฟ <laughs> บอกว่าแกไม่จ่ายค่าไฟเลยตัดไฟแม่งเลยเอ้ยใจเย็นแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่ในแคชเชียร์ เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่แล้วก็จ่ายตังก่อน มันบอกมันไม่มีอ้าว ต้องฝากเงินเข้าไปในบัตรก่อน บัตร เอ ที เอ็ม ตอนนี้แป๊บหนึ่งหิวข้าวด้วยนี่ว่าหิวก็หิวปวดขี้ก็ปวดห้องน้ำก็อยากเข้า พระเจ้า เบรกก่อน เออ เบรกทีร้อยยางจะแตกแล้วก็ซื้อของกินก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออยัดเข้าไปหลายๆชิ้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราวิ่งไปไม่ได้นะเพราะว่าน่าจะแบบว่าปวดฉี่แบบกันไว้กันไว้ตอนนี้คือบีบไข่อยู่อะแบบกันไว้ ไม่อยากฉี่ราดกูโตแล้วนะโอ้ดูดิไฟ เออลืมฝากเงินดีที่มันมีตู้ใกล้ๆแล้วก็เออฝากเงินเข้า เดี๋ยวนะต้องฝากธนาคารหรือเปล่าวะ ผมว่าใช่ เอ ที เอ็ม เนี่ยก็คือมันมีแต่ถอนจากธนาคารเข้าเป๋าตังค์หรือว่าจากธนาคารเข้าบัตร หรือว่าจากบัตรเข้าธนาคารแต่มันไม่มีถอนจากกระเป๋าตังค์เนี่ยเข้าไปในบัตรเนี่ยหรือว่าฝากนะ ต้องไปแบงก์แหวะ <laughs> แกนี่ปัญหาเยอะนะเริ่มเปิดร้านได้สวยไปเลยนี่ ดีครับพี่แบงค์ มึงปิดตีเท่าไหร่เนี่ยเปิดไว้โจรปล้นเหรอทำไมเปิดแบงค์อย่าได้ครับเลยวะแต่ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเพราะฉันจะได้ฝากเงินแล้วก็ให้ไฟร้านติดซะหน่อยตอนนี้เนี่ย แล้วก็เกมบอกว่าคุณควรจะอาบน้ำด้วยอาบน้ำนั่นแหละปัญหาคือฉันไม่รู้ว่าห้องอาบน้ำมันทำยังไงอ้าว มันบอกว่า เจ็ด เค Trading Company อันนี้มัน Trading ไม่ใช่ เขาปิดร้าน <laughs> ธนาคารอยู่ไหนวะ ธนาคารอยู่นู่นอ้าวเห็นป้ายมันคล้ายๆกันโอ้แล้ววิ่งไม่ได้มาแล้วแกก็ยังไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันเนี่ยใส่ชุดเดิมตั้งแต่เมื่อวานเลยนะแล้วก็นี่ไงฝากจากเงินเข้าธนาคารเอาไปสักสามร้อยเลย ฝากโอเค ฝากเงินเข้าธนาคารแล้วแล้วจากนี้ก็ไปจ่ายค่าไฟแต่ก่อนจ่ายค่าไฟห้องอาบน้ำกูอยู่ไหนเนี่ยห้องน้ำ ห้องน้ำเรามีแต่ห้องอาบน้ำมันอยู่ไหนวะ ขอดูก่อน floor furniture shop ผมว่ามันอาจจะมีขายหรือเปล่า ห้องอาบน้ำเป็นอ่างอะไรเงี้ยเอออ่างลงอ่างเอออะไรนะ หมายถึงอ่างอาบน้ำเนี่ยเออเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องซื้ออ่างอาบน้ำมาเองนะนี่ไงมันบอกว่าคุณควรจะอาบน้ำนะกลิ่นตัวเน่านั้นวีนเอ้ย ใจเย็นครัชขอขอดูก่อนมีแต่ toilet เนี่ยโถส้วมแบบพกพาในกระเป๋าเป้แล้วเนี่ย แต่ห้องน้ำนี่ไงเฟอร์นิเจอร์ฝั่งเนี่ยเรายังไม่ได้มาเดินดูเลยเนอะ มันอาจจะมีฝักบัวหรืออ่าง มีไหม มีแต่โต๊ะไว้เฮ้ย โต๊ะนั่นไงอ่างอาบน้ำเจอแล้วอ๋อตอนนี้โอ้กลิ่นอย่างเน่าขอสักอ่างเท่าไหร่เหรอสองร้อยห้าสิบ เอ่อ ก็จะแบบว่าต้องซื้อว่ะฮะไม่งั้นเราวิ่งไปไม่ได้เนี่ยลองดูดิผมวิ่งไปไม่ได้ ไปถอนเงินมาก่อน <laughs> อุ้ยเอ้ย สองร้อยห้าเอ้ยแต่ว่าแป๊บนึง ถ้าเกิดเราถอนเงินมาเราก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟอะดิ แล้วถ้าเกิดเป็นงี้ผมไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าร้านเราหรือเปล่านะ ถ้าเราถอนมาสองร้อยห้า ผมว่ามันอาจจะมีมันอาจจะมีคนเข้าร้านแต่ว่าอาจจะเข้าน้อยก็ได้แต่ว่า มันจำเป็นนะนะอ่างอาบน้ำเนี่ย กูเข้าผิดร้านอีกแล้ว กูกูแนะนำมึงย้ายร้านทิ้งเลยนะแล้วแกจะจัดวางที่มันเหมือนกับธนาคารเลยเนี่ยดูดิ แล้วชุดก็เหมือนกันดิ <laughs> มึงมึงเป็นพี่น้องกันเหรอฮะฝาแฝดนะแล้วใส่เหมือนกันอีกกูเอ้ย ผมผิดอะไรอ่ะผิดที่มึงใส่ชุดเหมือนกันแล้วสับสนเนี่ย นี่ไง โอ้สวัสดีครับคุณคงเจอน้องชายผมเลยสินะพี่น้องกันเหรอฮะเหมือนกันจะกะแกะยันเสื้อผ้าเอาเป็นว่า <laughs> ขอขอมาสัก สองร้อยนะจริงๆกดที่ตู้ก็ได้นี่หว่าเออพวกเรามีเงินที่ธนาคาร แล้วอุตส่าห์เดินมาที่ธนาคารลืม เออเหลือตังค์ไว้ห้าสิบจ่ายพนักงานจ้างแล้วค่าไฟนี่ก็ต้องวันนี้ก็ต้องขายแบบมืดๆไปก่อนนะพี่ไม่มีทางเลือกอะแต่ว่าที่แน่พี่ต้องคลี่ต้องอาบน้ำก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าตอนนี้เดินช้าเป็นเต่าเลยอยากจะวิ่งสุดใจจะขาดดิ้นแล้ววิ่งพุ่งไปซื้อเลยเนี่ย นี่ซื้อ เออแล้วก็ไปกลับบ้านต้องพูดว่ากลับไปที่ร้านก่อนลองดูว่ามีของมาส่งหรือเปล่า หรือว่ามันจะส่งพรุ่งนี้เช้าวะเนี่ย ไม่แน่ใจแฮะ มาที่ร้านแล้วเบรกง่าย สาบานได้รถใหม่เมื่อไหร่รถนี้เอาไปขับโยนลงเขาแม่งเลยไปแบบพุ่งแรงๆแล้วก็ตัวเองกระโดดลงรถมาเลยอะเลยรถแม่งพุ่งไป <laughs> พุ่งลงเขาแม่งไปเลย อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ใจจะขาดดิ้นตอนนี้ แล้วก็นี่ไงอ่างอ๋อมันอยู่ที่ตัวแป๊บหนึ่งนะครับวาง วางที่ร้านได้ อ๋อ ลงอ่างนี่เนี่ยโชว์ประชาชี มีของดีก็ต้องโชว์ซะหน่อย อะไรดีเหรอพี่อ่างครับอ่างอ่าง อ่างดีเออทำไมครับหำผมด้วยของดี ยังไงวิ่งได้แล้ว ปืดปรืดแล้วก็เออ วางโถด้วยนี่เข้าห้องน้ำทีเดียว <laughs> นี่บ้านจะไม่ต้องมีไหม ไม่ต้องแต่ว่า มันติดตรงที่มันไม่สามารถวางเตียงได้ดินี่คือปัญหายังไงเราก็ต้องคือถ้าเราอยากจะข้ามคืนนี้ไปเนี่ยก็ต้องกลับบ้านไปนอนนะนะ แม่ระบบเกม ทั้งทีเหอะแบบอุตส่าห์วางได้หมดทั้งทีเนี่ย วางเตียงไม่ได้ <laughs> น้ำตาจีไหล โถ่คือถ้าเราวางเตียงได้ที่บ้านก็ไม่จำเป็นอะพูดเลยอ่าเสร็จแล้ว ต่อไปก็เอาของมาจัดวางที่ชั้นวางก่อนละกันครับตอนกลางคืนนี่แหละใช่ผมเป็นคนที่ทำงานหนักมากเพราะแม่งยังอ้องกับระบบเกมอยู่เดี๋ยวเราจะเอาของมาวางไว้ก่อนละกันวันนี้เราน่าจะได้ตังค์เยอะเพราะว่าซื้อของมาเยอะ อืม โอ้โหมืดมืด อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ไฟหน้ารถช่วยพี่ด้วยดีเด้เป็นไงคุณไม่มีไฟร้ายกันเลยกูใช้ไฟหน้ารถกูก็ได้ เออใช้มันซะใช้รถตัวเองให้เกิดประโยชน์นี่แหละ รถมีประโยชน์จริงๆก็คราวนี้แหละแก ทำหน้าที่ได้ดี <laughs> ใช้ไฟหน้ารถเปิดเออเมื่อไหร่กูจะรวยอยากรวยแล้วเนี่ย วางไว้ก่อน มองไม่เห็นไปโว้ยมืด แม่งเอ้ยอนาถจริงโว้ย
Day two.
ปึ๊บเออ เสร็จ โอ้วางจนลุ่งเลยแบบเอออยากจะกลับไปนอนจังเลยแต่มันไม่ได้วันนี้เราต้องขายของวันนี้เนี่ยผมว่าได้อย่างต่ำๆเนี่ยก็คงจะสักพันหนึ่งละมั้งคือถ้าเราขายหมดเนี่ยนะอย่างต่ำๆเลยเนี่ยพันหนึ่งฮะอย่างมากก็ประมาณสักสามพันมั้งไม่รู้เหมือนกัน แม่งเอ้ยกด reset เออมันอา reset ได้ <laughs> เอออันนี้ผมก็เพิ่งรู้ไงเพิ่งรู้มันกดได้มันมีบอกอยู่ทางด้านมุมมุมซ้ายอ่ะแล้วก็กด F ไม่ใช่กด E เพื่อโชว์เออน้ำมันเหลือเจ็ดสิบสองต้องพูดว่าแก๊สอะเหลือเจ็ดสิบสองน้ำมันเหลือเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็คุณภาพรถอะแปดสิบคุณภาพรถอะช่างมันกูไม่สน <laughs> รถจะพังหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ลูกค้ามาแล้วมืดๆหน่อยนะครับคุณลูกค้าพอดีไฟร้านผมโดนตัดแล้วก็ save ก่อนด้วยอืมทำอะไรยุ่งยากมันตั้งเยอะต้อง save แล้วก็ เออขอดูหน่อยนะว่าเราจ่ายค่าไฟยังไม่จ่ายด้วยแต่ว่าจริงแล้วเราก็ไปจ่ายค่าไฟเลยก็ได้นะนี่ไงก็คือไปฝากเงินเข้าธนาคารน่ะอีกร้อยเหรียญเอองั้นไปฝากก่อนละกันไปฝากแล้วก็จ่ายค่าไฟพอดีมันมืดๆเนี่ยมันไม่ค่อยสอ๋อผิดคันผิดคันเนี่ยอยากได้รถกระบะจน <laughs> จนแบบอู้ผิดคันผิดคันไปฝากเข้าธนาคารแล้วก็จ่ายค่าไฟก่อนละกันนะ จอดเอียด มาเลยครับพี่นี่ผมขอฝากตังค์มันบอกมึงอีกแล้วเหรอหนึ่งร้อยปุ๊บอ่าเป็นร้อยห้าสิบคราวนี้เราก็สามารถโอน <laughs> โอนจากธนาคารให้เขาหัก What โอ้ย เอ๊ะ อุ้ยสกินอะไรอ่ะ เอ๊ะตะกี้สกินอะไร <laughs> โอ้ยเจี๊ย What the fuck man เอ้ยรถกูจะระเบิดแล้วเดี๋ยวก่อนกูยังต้องใช้มันอีกนะถึงมันจะสักกระบวยเกิด มันหักไปห้าสิบเหรียญจ่ายค่าพนักงานอีกแล้ว กูจะจ่ายค่าไฟ โว้ยกูจะว่าอะไรตอนนี้แล้วรถกูคว่ำอีก โอ้ยจะพลิกกลับคืนมาเออ เยินหมดแล้ว แม่งมันหักตังค่าจ้างไปอีกมึงเคยหักตอนเที่ยงหรือว่าตอนหมดวันไม่ได้อะ นี่ก็รีบจังเลยแบบโอ้ไม่ได้ครับผมรีบเอาตังค์ไปเปย์สาว yes เพียดมึงจะรีบเอาอะไรแต่แบบว่าโอ้เริ่มเริ่มงานเลยเหรอผมขอตังค์ก่อนเลยด้วยกันอย่างเงี้ยมึงรอก่อนไม่ได้อะงั้นต้องเอาตังค์จากแคชเชียร์ก่อนน่าจะขายได้ไหมสักห้าสิบเหรียญ <laughs> เอาไปฝากจ่ายค่าไฟก่อนเนี่ย ร้อยสามสิบเอออย่างนี้ก็ได้มาบ้างแล้วโว้ยขายอะไรออกไปบ้างเนี่ย เออก็ออกไปยังไม่เยอะแต่ว่าก็ได้เงินมาหลักร้อย อืม ผมคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะได้ไม่ถึง สามพัน ไว้อาจจะสักประมาณ สองพัน นะคิดว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเอออย่านะอย่าเพิ่งคว่ำอีกแล้วก็เอาตังค์ไปฝากอีกแล้วก็ แม่งก็อย่ามีอะไรมาหักเงินในธนาคารกูอีกนะ ฝากร้อยนึงเลยทีเดียวคราวนี้เออร้อยนึงไปเลยต่อให้หักอะไรไปก็คงหักไม่เกินร้อยห้าหรอกมั้ง เออเบรกแล้วผมกลัวที่จะเข้าไปในธนาคารแล้วผมกลัวมันจะเบื่อหน้าผมแล้วเนี่ย มึงอีกแล้วยังไม่ทันได้เข้าเลยพี่ใจเย็น <laughs> มึงมาอีกแล้วเหรอเออครับพอดีมันมันมันมีอะไรให้ ให้เอ่อปวดหัวนิดหน่อยนะพี่นะพี่ก็ทนกับผมนิดนึง <laughs> ฝากเออฝากกันในธนาคารคราวนี้มึงจะมีอะไรมาหักเงินกูไปอีกนะได้โปรดแต่ดีเนี่ยที่ว่าของก็ขายออกรัวๆเลยแบบดูดิมันไม่ได้ถามหาของแบบว่าเออของชิ้นนี้ขาดเลยนะบ่อยนะเออมันก็มีถามบ้างแหละแต่ว่ามันไม่ได้ถามบ่อยเหมือนตอนแรกๆไงตอนแรกๆเรายังไม่มีของขายนี่ไง เฮ้ย auto save เป็นไปได้เนี่ยมันมีระบบ auto save ด้วยวะเนี่ย เกมมึงอย่างเจ๋งแต่ว่าเธอใจดีมึงเอา จี พี เอส ขึ้นมาใน map กูได้เปล่ากูจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนส่วนไหนของ map เนี่ยแทนที่มึงจะเพิ่มระบบ auto save อะมึงเพิ่มแบบมึงเพิ่มแบบ <laughs> อันนี้คือเราต้องกะเอาเองว่าเออเราอยู่ตรงไหนแล้วนะเราต้องเลี้ยวแยกไหนแล้วนะถึงจะสามารถไปตรงนู้นตรงนี้ เนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดผมจะไปตรงอื่นเนี่ยเช่นถ้าผมจะไป ในโซนไปซื้อปลาเนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวตายนะกว่าเราจะขับแล้วแบบเอ๊ะแยกหน้าใช่ป่ะพอเลี้ยวมาตรงเนี้ย <laughs> ปวดหัวกันแน่เลย มึงเพิ่งโหลด จี พี เอส มาสิแล้วก็ save ปุ๊บแล้วก็จ่ายตังค์เอาไปเลยค่าไฟ เอ่อต้อง อยู่ในวีซ่าการ์ด ไอ้เปรตเอ้ยฝากเข้าบัตรไปร้อยห้าสิบ เออ <laughs> หมดเรื่องน่าจะจ่ายได้แล้วใช่ไหม เออมึงจะคิดอะไรผ่านบัตรเนี่ยหักกูไปจากธนาคารเลยไม่ได้เหรอ auto นี่ไงจ่าย auto เลยก็ได้นะ แต่ auto เลยเหรอตอนนี้กูยังจนอยู่เลยจะถ้าหักไปแบบ auto <laughs> อยู่ๆเดี๋ยวมันหักไปเดี๋ยวมันหักนี่เดี๋ยวแย่เลยค่าไฟเองเนาะ เออ ไม่ได้เห็นแสงในร้านเราแม่เจ้าประมาณเกือบวันครึ่งแล้วเนี่ย มันช่างสดใสเหลือเกินอะแล้วก็ทางในแคชเชียร์ได้อีกเท่าไหร่นะ ได้อีกร้อยหกสิบแปดเออก็ได้เงินมาบ้างนะครับเราก็จะเอาเงินนี้เนี่ยไปซื้อของมาเพิ่มเติมด้วยนี่ไงของหายไปบ้างแล้ว โดนดึงโดนดึง หนทางอีกยาวไกลครับกว่าเราจะซื้อรถกระบะได้เก็บตังค์พันห้าเนี่ยเราต้องมีพัฒนาการเราต้องเราต้องไปแวะดูที่เมืองอื่นด้วยที่อื่นนะว่ามันมีอะไรที่แบบว่าราคาดีแล้วขายได้ราคาสูงหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็ขอซื้อของก่อนนะครับซื้อของยำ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 ไปก่อนขายไปก่อนประทังชีพเอาตังค์ไปจ่ายลูกจ้างก่อน <laughs> ตังค์จ่ายลูกจ้างที่จำเป็นสุดๆเลยคือตู้เย็นนี่แหละถ้าเกิดเราอยากจะซื้ออะไรที่มันต้องแช่แข็ง นะ มาแล้ว อ่าวันนี้อะไรดีบ้างเอ่ย High price price อันนี้ละกัน อันเล็กๆพวกมันไม่กินช่องพื้นที่ในการวางของอะนะอันเล็กๆไปใหญ่ๆไม่ อันนี้ใหญ่ไปขี้เกียจโคล่าด้วยไอ้นี่รู้สึกมีคนถามหา เออซะหน่อยซะหน่อยแล้วก็อาหารกระป๋อง เอาไปด้วยแล้วก็กาแฟ ใหญ่ๆสักนิดนึงก็ได้ เหลือตั้งสิบสี่เหรียญแล้วมันบอกว่าต้องการพิซซ่ามึงไปแดกร้านพิซซ่าสิเฮ้ยมึงจะมาซื้อพิซซ่าอะไรที่เซเว่น มันก็มีขายนะแต่ว่าร้านกูไม่มีมันไม่อร่อยด้วยมันไม่อร่อยเท่าร้านอ่ะแกอยากกินร้อนๆหรือว่าอยากอยากกินของเวฟล่ะกินของเวฟมากมันไม่ดีต่อร่างกายนะเฮ้ย บอกไว้ก่อนแล้วก็ไม่มีวานิลาไอศครีมนี่ไงวานิลาไอศครีมอยู่แล้ว สงสัยต้องซื้อตู้เย็น แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ไว้ก่อนเอาตังค์มาจ่ายค่าไฟก่อน ตอนนี้ไม่มีตังค์จ่ายครับ <laughs> เออผมผมยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะจะมีตังค์จ่ายให้กับพนักงานได้หรือเปล่าในวันนี้เนี่ย โอ้โหกาแฟ เบอร์เริ่ม อืม ไม่เป็นไรวางได้อยู่ นี่ไงคุณลูกค้าก็เชิญหยิบมาได้นะครับตรงนี้เลยผมจะต่อเป็นหอไอเฟลกันเลย ปึ๊บเออเป็นไง แดกให้อร่อยตรงนี้สูงไปไปเดี๋ยวมันหล่นทับหัวผมเอง เออแล้วก็ไอ้นี่บันไดมันน่าใช้ได้ใช่ป่ะ บันไดเอามาวางนี่ไงต่อด้านบนได้ เออวางด้านบนด้วยดีกว่านี่ไงวางกล่องหยิบของ <laughs> จริงๆเออควรวางกาแฟเอาไว้แต่ช่างมันเถอะเอ้ยนี่ไงหายไปแล้วกาแฟหยิบแล้วลอยกลางอากาศนี่เป็นไงเห็นไหมมีคนซื้อ แล้วก็โคล่าไอเนี่ยขวดใหญ่ นี่ลำบากนะนะคุณลูกค้าถ้าเกิดอยากเด็กอะไรที่มันกัดกระเพาะเนี่ย ก็เชิญขึ้นมาหยิบเองแล้วกัน ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ใครเคาะขวดตอนนี้ ฮัลโหล ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เนี่ยดูดิเออเสร็จ โอ้คงจะได้ตังค์มาอีกสักก้อนหนึ่งอันนี้เก็บได้มาอีกร้อยแปดสิบสองนะครับ เออ save ก่อน โอเค ก็โอเคผมก็สำหรับเกม Trader Life Simulator นะครับเดี๋ยวไว้ part part หน้านี่เดี๋ยวเราจะลองไปดูของที่ในโซนอื่นดูบ้างนะว่ามันมีอะไรที่ขายได้ในราคาดีบ้างแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละที่ว่าน่าจะขายได้ราคาดีแล้วก็ราคาสูงด้วยเอาไว้เดี๋ยวก็ ค่อยไปหาซื้อก็เอามาขายแล้วกันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะ